ช็อกแฟนคลับ แจ็คสันหวัง หามส่งโรงพยาบาลกระทันหัน ข่าวที่ทำให้แฟนคลับทั่วโลกใจหายกันไปตามๆกัน ก็คือเรื่องราวล่าสุดของศิลปินหนุ่มชื่อดังระดับโลก อย่างแจ็คสันหวัง หรือที่ใครๆรู้จักกันดีจากวง GOT เซเว่น และเส้นทางศิลปินเดี่ยวที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงค่ะ เรื่องเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา เขาถูกหามส่งโรงพยาบาลกระทันหันจากอาการอาหารเป็นพิษ ซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด ว่าจะเกิดขึ้นกับคนที่ดูแข็งแรงและพลังล้นตลอดเวลาอย่างเขา แฟนๆ ที่รอฟังข่าวต่างพากันกังวล และแห่ส่งกำลังใจถล่มโลกโซเชียลในทันทีค่ะ แจ็คสันเป็นคนที่ขึ้นชื่อว่ามีตารางงานแน่นมาก ไม่ว่าจะเป็นการแสดงคอนเสิร์ต การเดินสายโปรโมทผลงาน รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับแบรนด์ระดับโลกที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ การที่เขาต้องถูกหามเข้าโรงพยาบาลอย่างฉุกเฉินทำให้หลายคนมองว่านี่อาจเป็นสัญญาณที่สะท้อนถึงความกดดัน และความเหนื่อยล้าสะสมอย่างมหาศาลของคนบันเทิง ที่แม้จะดูสดใสบนเวที แต่ในความเป็นจริงร่างกายก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนภาพลักษณ์ที่ถูกนำเสนอเสมอไปค่ะ ในช่วงที่มีข่าวออกมา แฟนคลับทั่วโลกต่างพากันติด แฮชแท็ก GetWellSoonJackson กันอย่างถล่มทลาย ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งทั้งในเกาหลี จีน และไทย รวมถึงอีกหลายประเทศค่ะ หลายคนเล่าว่าตัวเองถึงกับร้องไห้ตอนเห็นข่าว เพราะรู้สึกว่าแจ็คสันไม่ใช่แค่ศิลปินที่ชื่นชอบ แต่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ตัวเองมีพลังในชีวิต เมื่อเขาล้มป่วย คนที่ติดตามก็รู้สึกเหมือนคนในครอบครัวกำลังเจ็บป่วยไปด้วย ต้นสังกัด TeamWang เรคคอร์ดได้ออกแถลงการณ์ยืนยันว่าแจ็คสันเข้ารับการรักษา และอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ ซึ่งแพทย์แนะนำให้พักผ่อนอย่างเต็มที่ และหลีกเลี่ยงกิจกรรมหนักๆในช่วงนี้ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมงานแฟนมีตติ้งที่กำหนดไว้จึงต้องถูกยกเลิกแบบกระทันหัน เพื่อให้เขาได้มีเวลาพักฟื้นจริงๆค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือแจ็คสันเป็นคนที่ขึ้นชื่อว่าไม่เคยหยุดนิ่งค่ะ ตั้งแต่เขาเริ่มทำงานในวงการ Kpop เขามักจะทำงานหนักกว่าใคร และยังผลักดันตัวเองต่อเนื่องเพื่อสร้างผลงานให้ดีที่สุด ความมุ่งมั่นนี้ทำให้เขาได้รับการยอมรับในระดับสากล แต่ก็ทำให้แฟนๆ หลายคนกังวลเสมอ ว่าวันหนึ่งเขาอาจต้องแลกด้วยสุขภาพที่เสื่อมลง การที่เขาล้มป่วยครั้งนี้จึงเป็นเหมือนคำเตือนที่ดังชัดว่า แม้แต่ฮีโร่บนเวทีก็ยังต้องการการพักผ่อนค่ะ หลายคนมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเสมอไป เพราะนี่อาจเป็นโอกาสที่แจ็คสันจะได้หยุดพักจริงๆ หลังจากที่วิ่งตามความฝันมาตลอดหลายปี และได้ทบทวนว่าการดูแลสุขภาพตัวเองสำคัญแค่ไหน แฟนๆ ต่างก็ส่งสารเดียวกันคือ ไม่ต้องรีบกลับมา ขอแค่แข็งแรงที่สุด ซึ่งนี่คือพลังของความรักจากคนดู ที่ทำให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างศิลปินกับแฟนๆ มันลึกซึ้งและจริงใจมากค่ะ และแน่นอนว่าในโลกออนไลน์ บรรดาแฟนคลับยังคงรออัปเดตข่าวทุกชั่วโมงด้วยหัวใจที่จดจ่ออยู่กับคำว่า แจ็คสันหวังปลอดภัยแล้ว บทเรียนครั้งนี้จึงไม่ได้เพียงแค่ข่าวช็อก แต่เป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงความรัก ความห่วงใย และความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นระหว่างศิลปินกับแฟนๆที่แท้จริงค่ะ